ลูกศิษย์ลูกหาเขารู้กันหมดว่าเสน่ห์นี่รุนแรงมาก มีเมียเยอะอ่ะพูดกันตรงๆมีแนะนำไหมครับ
นี่เลยนี่เลย ก็จะมีช้างผสมโขลงปลุกเสกมาหลายวันแล้วเนี่ย ช่วยกันปลุกเสกไม่ได้ปลุกเสกคนเดียว
อืม
สายท่านนี่
อืม
มาจากคอนบุรีอีกอาจารย์หนึ่งมาช่วยกัน จะให้ได้เงินจะให้ได้ผู้ชายจะให้ได้ผู้หญิง
อืม
จะได้คนเลี้ยง
ตามใจเลย
ตามใจนึกเอา แต่ไม่ได้ทำประจำเพิ่งจะทำนี่แหละ
อืม
มันต้องดูวาระให้ดี นั่นให้ดีถึงจะสวด พอติดตัวไปปุ๊บใช่ไหม
ครับ
เราจะทำอะไรเราก็อธิษฐานในใจ ไปหาเงิน
อืม
ไปค้าขาย ไปหาตังค์ไปหาหนุ่ม ไปหาสาว ไปหาเมีย ไปหาเจ้านาย อธิษฐานในใจขอให้สำเร็จ ขอให้ได้ตามที่เราคิดไว้ เราจะต้องอธิษฐานต้องบอกเขาก่อน
อืม
ถ้าไม่บอกเขาก่อน
อืม
ติดตัวเฉยๆมันก็ไม่เกิดอะไรก็ไม่ได้ถามกันนี่ ไม่ได้ขอก็จะไม่เกิดต้องขอก่อน แต่ต้องบอกสิมีของไม่บอกเขาเขาจะรู้หรือว่าจะต้องทำอะไร
อืม